คุณผู้ชมคะและภาพความรุนแรงที่เกิดขึ้นรอบๆกรุงเคียฟโดยเฉพาะข้อสันนิษฐานที่ว่าเป็นการสังหารหมู่ก็ยิ่งเพิ่มแรงกดดันต่อรัสเซียนะคะได้เห็นการรวมตัวกันมากขึ้นของกลุ่มชาติตะวันตกเพิ่มการคว่ำบาตรต่อรัสเซียค่ะติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
ชาวเมืองลวิฟร่วมจุดเทียนในตะเกียงสีฟ้าเหลืองสัญลักษณ์ธงยูเครนเพื่อไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตจากการบุกของกองกำลังรัสเซีย ภาพผู้เสียชีวิตจำนวนมากในเมืองบูชาและเมืองใกล้เคียง หลังกองทัพรัสเซียถอนกำลังสะเทือนใจชาวยูเครนและทั่วโลก แม้รัสเซียจะอ้างว่าเป็นการจัดฉากของยูเครนและชาติตะวันตก แต่หลักฐานจำนวนมากชี้ว่าการสังหารเกิดขึ้นระหว่างที่กองทัพรัสเซียยึดครองพื้นที่ สหรัฐและชาติตะวันตกเดินหน้ามาตรการตอบโต้กดดัน
Strategic certainty to our region,
รัสเซีย กลุ่ม พันธมิตรออคัส
and that's why we work with so many partners in the region.
ความร่วม มือทางด้านความมั่นคง และเทคโนโลยีระหว่างสหรัฐออสเตรเลียและสหราชอาณาจักรประกาศเพิ่มศักยภาพทางทหาร
We engage in this.
โดยเฉพาะเทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิกอาวุธและระบบป้องกันขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง
Now, what we've announced overnight is that hypersonics and the various technologies that surround hypersonics are very much a part of what the AUKUS partnership is striving to deliver, not just in Australia, but in the United States and the United Kingdom as well. Working together, the best technologists, best defence industry, the best of our defence forces, ensuring that each of our capabilities is being raised. And that goes along with artificial intelligence and quantum.
รัสเซียใช้ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงในปฏิบัติการทางทหารที่ยูเครนเมื่อเดือนที่แล้ว สหรัฐเองได้ทดลองขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงกลางเดือนที่แล้วแต่ไม่ได้แถลงรายละเอียดเพราะเกรงจะกระทบต่อสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครน นอกจากการกดดันทางทหารสหรัฐและชาติ พันธมิตรตะวันตก
I think he's certainly referring to,
เตรียมเดินหน้ามาตรการคว่ำบาตรที่
obviously he can speak for himself, but
เข้มข้นมากขึ้น
his.
มุ่งเป้าเจ้าหน้าที่รัสเซียและสมาชิกครอบครัว สถาบันการเงินและรัฐวิสาหกิจรัสเซียเพื่อโดดเดี่ยวรัสเซียยิ่งขึ้น มีการประเมินว่าสหรัฐเตรียมพิจารณาขยายมาตรการคว่ำบาตรไปถึงลูกสาว2คนของวลาดิเมียร์ปูตินคือมาเรียโวรอนโซวาและแคทเธอรีนาทิคอนโนวา
We all saw the gruesome pictures from Bucha and other areas
สหภาพยุโรป ยื่นเสนอ มาตรการคว่ำบาตรรอบใหม่ที่รวมถึงการ
from which Russian troops have recently left.
ห้ามนำเข้าถ่านหิน จากรัสเซียยุติ ธุรกรรมกับธนาคารรัสเซีย
Yesterday, I conveyed to President Zelensky my
4 แห่ง ห้ามเรือและผู้ประกอบการขนส่งทางถนนจากรัสเซีย และควบคุมการนำเข้าส่งออกสินค้าบางประเภท มาตรการคว่ำบาตรเหล่านี้ยังต้องผ่านขั้นตอนการลงมติของสหภาพยุโรป
These sanctions will not be our last sanctions. As I said already yesterday, yes, we've now banned coal, but now we have to look into oil, and we have to look into the revenues that Russia gets from the fossil fuels, and we really have to make an effort, for example, to take a share to the escrow, to an escrow banking system, so that we will really limit the source of revenues from Russia, from fossil fuels. It has to be an end with that, and this is the next step we will have to take together.
อีกด้านเกิดเสียงวิจารณ์ว่าข้อเสนอมาตรการคว่ำบาตรของยุโรปครั้งนี้ไม่แตะอุตสาหกรรมน้ำมันที่ยุโรปยังคงต้องพึ่งพารัสเซียอย่างมาก เจ้าหน้าที่สหภาพยุโรปยื่นเสนอให้ชาติสมาชิก
Today,
พิจารณาเปิดรับการลี้
we express our outrage
ภัยของทหารรัสเซีย
against humanity,
ที่ต้องการละทิ้งสมรภูมิสงครามในยูเครน
against innocent civilians.
ท่ามกลางแนวโน้มการเดินหน้ามาตรการคว่ำบาตรที่เข้มข้นขึ้น ประเทศในยุโรปอย่างเยอรมนีที่พึ่งพาพลังงานทั้งถ่านหินน้ำมันและแก๊สธรรมชาติจากรัสเซียอย่างมาก กำลังเผชิญการตัดสินใจที่ยากลำบาก เพราะผลกระทบจากมาตรการคว่ำบาตรต่อเศรษฐกิจในประเทศ อาจจะรุนแรงกว่าที่รัสเซียต้องเผชิญ ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน